สรุปแล้วก็ได้อยู่เด้อล่ะ เขียนใส่ตาแล้วพุ่นน่ะ โอ้ ตานั่นได้หลายกว่าหมู่ โอ้ หน่อไม้ได้หลายแต่หน่อไม้
โอ้ย เอาเมียให้พ่อมึงนี่
ทุกคนเอ้ย ดอกแรกแหกหมาน <laughs> ดอกแรกแหกหมานลงได้ล่ะ ดอกซ้ำนี้ข่อยก็เอาเด้อ <laughs> มันอืด วิถีอีสานบ้านยายปริกมาหาเก็บเห็ดอีกแล้วเด้อพี่น้อง ยังบ่ทันฮ้องตาอยู่ ย่างเข้ามา 50 กิโลแล้วยังบ่ทันเห็นเห็ด <laughs> เออ มาทุกคนเอ้ย พี่น้องเอ้ย มาทุกคนเอ้ย สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีพี่น้อง พี่น้องป้องปาย <laughs> โอ้ย มาทุกคนเอ้ย ก็กำลังเห็นเห็ด <laughs> ก็กำลังเห็นเห็ด กำลังเห็นเห็ด กำลังเห็นเห็ดจ้า โอ้ มาทุกคนเลย ย่างเขาเจ้าซาเขาเจ้าลือพี่น้อง ว่าเห็ดออกก็พากันมาจ้า เจ้าซาเขาเจ้าลือนี่แหละ ย่าง 10 กิโลแล้วจังพอนี่ <laughs> มาเด้อคนเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ดอกที่สอง มองอุ้มที่สอง เห็ดไข่ใหญ่งามอยู่ กำลังได้เห็ดพี่น้อง สวัสดีเพื่อนๆ ให้เก็บเห็ดคือเก่าเด้อ เก็บเห็ดให้เบิ่งอีกพี่น้องคือเก่า เก็บเห็ดฝากพี่น้องคือเก่าจ้า ไป เก็บต่อ เก็บต่อ หมู่ไปทางใดล่ะ โอ้ ยุงกะหลายพี่น้องจ้า เอาเห็ดหน้างัวบ่ สิเอาไปให้นี่ สองดอก สามดอก เอามาอยู่ไกลแต่พวกนั้น เห็ดหน้างัวไปให้เขาก่อนพี่น้อง ฮะ ดอกยังมีดอกเดียว หมู่เจ้าบ่มีสิบ่ โอ้ บ่แม่น โอ้ย แต่ดอกตุปุจังซี่ไข่เนาะ พี่น้อง ขาบ่ได้ซ้ำ เอาซ้ำนี่ล่ะ เห็ดไข่พี่น้อง ขาเขา เผิง เห็ดเผิง เห็ดเผิงหวาน อย่าบอกนะว่าขึ้นลา ขึ้นลาแหม ลาดอกหนึ่ง แม่นบ่ เอากี้ได้สิบ่ โอ้ กี้ <laughs> เฮียงกันดีแท้พี่น้อง อย่าบอกนะว่าขึ้นลาอีก บ่ขึ้นดอก เอาได้ เห็ดเผิงหวาน เดี๋ยวเอาไปแกงให้ยายพอดีแล้วพี่น้องเอ้ย ได้หลายอยู่ เห็ดเผิงหวานนี่นะ ได้เทื่อละดอกอยู่ แม่นแม่น มันบ่มีน่ะเด้ มันออกบ่หลายไหม ก็เลยบ่มี มันก็เลยบ่มีเป็นหมู่ นั่นเด้ดอกหนึ่ง โอ้ งามคัก โอ้ ดอกใหญ่คัก โอ้ย ดอกงามจังล่ะ ฝนนะ โอ้ ดอกจังซี่ตัวนี้ มันเป็นดอกจังซี่ติ อ๋อ เฒ่าแล้วนั่นเด้ อ๋อ เป็นดอก
แม่ เอาแม่
เป็นดอกใหญ่ๆจังซี่ อ๋อ เด้ เห็ดอันนั้นต้น เห็ดนาแล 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 อ๋อ เฒ่าละดอกนี่ก็ได้ เออ อ๋อ นี่มันเป็นหมู่เนาะ สิได้เห็ดเผิ่งไปให้ยายเถียนแกงอยู่ดอก เห็ดเผิ่งน้อย ถ้าจอบตั้งแต่ขึ้นลาเด้ เห็ดกระไดพี่น้องเอ้ย อากาศจังสิ เห็ดเผิ่งน้อย เห็ดนี่นะ <laughs> อันนี้อะไรผู้งามอยู่ นี่เห็ดไข่ นี่เห็ดไข่ นี่เห็ดเผิ่งน้ำอ้อยพี่น้อง เห็ดเผิ่งน้ำอ้อยเด้อนี่ เอาไปให้เพิ่นก่อน ยายปิกบ่ค่อยกิน เขาก็ไม่กินนั่นนะแม่ เขาเป็นกินนั่นคือจังกากน้ำตาลเลย <laughs> เห็ดเผิ่งน้ำอ้อย โอ้ เอาเห็ดกอขาวตัวนี้ ข้อยว่าแม่นเห็ดไข่บ่แม่นพี่น้อง เห็ดกอขาวจ้ะ โอ้ย มีหมู่อยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยว เอื้อ เอื้อ อีหยัง แมงมุม บายบายแมงมุม เอาล่ะ เดี๋ยว เคลียร์เห็ดกอกัน พี่น้องนะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ดูเขาแอบเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แอบจังซี่จังเหลือ พวกเขาเจ้าก็ไต่กลางคืนพี่น้อง นี่ละมันเหลือตาคนเขาเจ้าไต่จ้า หมู่ไปใส่บัด พากันหากลับแล้วพี่น้องเอ้ย พากันหากลับแล้วจ้ะ ก็ค่อยมีเห็ด <laughs> ได้พออ่อม ได้พอป่น บ่แม่นอ่อมดอก พอป่น <laughs> โอ้ นี่ดิ ดอกนี่ ดอกส่ำนี้ก็เอาเด้อพี่น้อง <laughs> <laughs> เออ เห็ดอึดแล้วก็ได้ เห็ดไข่จ้า เห็ดไข่ หมู่ พากันหากลับแล้ว หากลับรถแล้วจ้า เห็ดดอกนี่พี่น้อง มันเป็นจังได เอาได้บ่แม่ <laughs> โอ้ย ข่อยสิเอาไปแกงให้แม่ข่อยแม่ เอาได้บ่ แกนอยู่ ดอกนี้เอาบ่ได้ ดอกนี้เอาบ่ได้ เอาได้ดอกเดียว <laughs> เห็ดเผิ้งหวานนี่แกงแซ่บกว่าเห็ดเผิ้งตับเต่าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย โอ้ย พี่น้องละ เอามาเบิ่งอันนี้ เอามาเบิ่งอันนี้ <laughs> โอ้ย แล้วก็ผู้ให้คักแท้ ข่อยเอาคือเก่าเด้อนี่เด้อ ข่อยเห็นหมู่เห็ดละโงก <laughs> โอ้ย ข่อยได้ตนเด้ ได้ตนแล้วนี่ เอาเกียกอ้อมล้อมคักแน่แท้ไอ้แม่ ข่อยเอาคือเก่าแล้ว หายากให้เห็ดก็ได้ อยู่เดินๆ แล้วตัวนี้ นี่บ่มีสี่ดอก ปะทอง นี่ละ เอิ้นว่าเห็ดเลือกกะตาขึ้นพี่น้อง ได้จ้ะ หายากๆ พี่น้อง ได้จำได้ก็เอาได้หมดนี่เนาะ อิหยัง อิหยัง เห็ดเผาะ เห็ดเผาะสัว โอ้ เห็ดไข่ เอาเห็ดไข่มาอยู่หลืบคัก <laughs> เอามาอยู่ไหนแท้ โอ้ แต่ขี้ดิน เนี่ยหนึ่งดอกนะ <laughs> น้อยปานใดก็เอาเพิ่นอ่ะ ว่ามีสิได้กินดอกผู้มาหาอีกนี่ <laughs> น้อยปานใดก็ได้เอาเพิ่น เห็ดเลือกกะตา เฮาบ่ได้เลือกเห็ดเด้มื้อนี้ เห็ดเพิ่นเลือกกะตาเด้อจ้า <laughs> นี่ สิว่านี่ตาเฮาบ่แม่นตัวนี้ ฮะปะทอง สิว่าอันปวงตาเฮาบ่แม่น เขาเจ้าก็มากัน <laughs> เขาเจ้าก็มาคือกัน <laughs> ซาก็มา ผู้ใดลือก็มา
มื้อหน้าเตรียมกล้องวงจรไว้เลย คันรถไหลเขาจังมา
เออ <laughs> แม่นเด้อเนาะ อี มาย่างก็มาจักชั่วโมงนี่
เขามาฮอดประมาณ 8 โมง
ย่างแป๊บเดียวพี่น้องก็สิได้เมือล่ะ แต่ว่าก็ได้พอได้หม่องแถวพ่อใหญ่อันนั้นล่ะ
นำพ่อใหญ่
พ่อใหญ่อันเฮ็ดตัดฟืนน่ะไหม
เออ ได้หลาย โอ้ น้ำพริกได้หลายตัวนี้
ไอ้เห็ดเผิ้งสิได้ไปแกงให้ยาย นั่นล่ะจ่อย พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ไข่ใหญ่ผู้ใดล่ะนี่ นี่ดอกเดียวนะ โอ้ย เห็ดไข่ใหญ่เพิ่นแม่พี่น้อง เออ เห็ดเผิ้งนั่นล่ะสิไปแกง พี่น้อง
เห็ดคนละอย่างเลย
พี่น้องละ เห็ดไข่ใหญ่ เห็ดไข่ใหญ่ แต่ว่างามนี่เนาะ โอ้ หอมพี่น้อง เห็ดไข่ใหญ่ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ได้ออมหนึ่ง ไปออมให้ยายพอดีล่ะ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งหวาน เออ นั่นล่ะ เผิ้งหวานหน่อยน่ะ แค่นี้นะคะ คลิปนี้ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์และแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ เห็ดไข่พี่น้อง